จริงๆมันมีสิ่งที่คนบางกลุ่มได้พูดมา
ค่ะ
ล่วงหน้าประมาณ1 เดือนแล้ว
อืม
นะว่ามีการคิดมีการวางแผนที่จะให้คุณประวิตรขึ้นมารักษาการ
ค่ะ
อันนี้นะเป็นข่าวของผมที่รู้มาล่วงหน้า1 เดือน
อืม
นะเหตุเพราะว่าลูกศิษย์ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ก็อยู่ในพรรคการเมือง
ค่ะ
แล้วเขาก็ใกล้ชิดกับทางนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีการคิดการทำกันอยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าทางออกมันจะเป็นยังไงที่ทำให้คุณประวิตรขึ้นมารักษาการได้ มันก็มาละเมออย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
อืม ทำไมถึงมีมุมคิดแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
มันเป็นการถ้าเราพูดตามภาษาสถานการณ์นะ อะไรก็ตามที่มันมีความตึงตัวแล้วก็มีความเสี่ยงนะ เราก็ต้องผ่อนคลายลงไป ก็เหมือนกับลูกโป่งที่มันอัดลมเต็มที่ไปแล้วเนี่ยมันก็ลอยเคว้งคว้างไปแล้วล่ะนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติมันไปตกตรงไหนไปถูกกระแทกอะไรมันก็ระเบิดนะเมื่อสังคมเราก็เป็นอย่างนั้นอยู่ ทั้งเหตุการณ์ภายในเหตุการณ์ภายนอกเรากำลังเจอเขาเรียกวิกฤตสี่วิกฤตข้างนอกสี่วิกฤตข้างในซึ่งสองตัวเนี้ยมันเหมือนกับลมที่อัดไปในลูกโป่งอะจนลูกโป่งบานเบ่งจะระเบิดอยู่แล้ว ถ้าไม่มีการผ่อนคลายไม่มีการเอาระบอกจะบ้างเลยนะมันจะระเบิดได้
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นการคิดตรงนี้มันคิดก็คือ จะทำยังไงถึงให้คนรู้สึกว่ามันมีการคลายตัวลงไงอย่างน้อยการเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทำคนรู้สึกมันก็มีความหวังในการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นการสร้างความหวังขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ
จากสิ่งที่เขาวางคิดวางเกมกันอยู่อย่างนี้นะเพราะหลักการคือว่าจะผ่อนคลายความตึงเครียดลงไปยังไง
อื
นะให้มันคลายตัวไปบ้าง
มค่ะ ค่ะ
นะถ้าว่าไม่คลายตัวไปบ้างเนี่ยมันจะระเบิด
อืม
ครับครับเอ๊ะสี่ปัจจัยภายนอกภายในคืออะไรฮะแล้วทำไมเรากำลังตึงเครียดถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ว่าคืออย่างนี้ครับ คือปัจจัยภายนอกเนี่ยเราอยู่ข้างในเราไม่รู้ตัวนะไม่ความจริงจะไม่รู้ตัวก็ไม่เชิงหรอกนะ ขณะนี้เนี่ย เอาง่ายๆเนี่ย ภาวะโลกร้อนเนี่ยน้ำจะท่วมกรุงเทพเมื่อไหร่
อืม
บอกง่ายๆอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเราฟังอยู่มันเสี่ยงมากเลยนะภายในไม่กี่ปีกรุงเทพจะถูกน้ำท่วม
ค่ะ
นะ นี่เรื่องโลกนะเรื่องโลกร้อน
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเรื่องโรคระบาดเนี่ย
อืม
มันแค่ทุเลาลงไปบ้างนะแต่มันยังระบาดอยู่เหมือนเดิมอ่ะนะคนยังตายอยู่เหมือนเดิมเพิ่มขึ้นเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
การกลายพันธุ์เหมือนเดิม
อืม
นะเอาจริงๆเราแค่บรรเทาลงไปเท่านั้นเองแค่อะไรไม่ได้ขนาดนี้เนี่ยแค่อะไรไม่ได้ขนาดว่าถ้ามันหยุดมันก็มีไม่ได้นะโรคระบาดนะ
ค่ะ
เอามาซ้ำเติมในเรื่องของเทคโนโลยี disruption
ค่ะ อืม
การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนี่นะ
ค่ะ
ธุรกิจต่างๆกำลังล้มหายตายจากไปเนี่ยถ้าเราลงไปข้างล่างเนี่ยคุณจะเห็นนะ
ค่ะ
ธุรกิจย่อยของเราเนี่ยเกือบจะไม่เหลือแล้วนะ
อืม
ธุรกิจย่อยของเราเนี่ยคุณดูง่ายๆว่า เราอยู่ในชีวิตประจำวันเราไม่รู้ตัว
อืม
แต่การซื้อขายเล็กๆน้อยๆ5 บาท100 บาท200 บาทตอนนี้นะ เงินมันไหลออกหมดนะครับมันไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้วในเงินพวกนี้
ค่ะ
ซื้ออะไรออนไลน์เนี่ยเงินไปเมืองจีนหมดนะ
อืม เห็นชัด
มันกินลึกมาเรื่อยๆเป็นวิกฤตชนิดหนึ่งของการอาชีพในบ้านเรานะแต่เราก็ไม่รู้ตัว
ค่ะ
เห็นไหมเราก็ไม่รู้ตัวไม่มีไปคิดอะไรแก้ไขเลย
อืม
นะและสุดท้ายเนี่ยที่มันหนักอยู่ขนาดนี้เนี่ยเราเรียกภาวะหนึ่งสงครามเจ็ดสนามรบ
อืม
มันคือสงครามช่วงชิงความเป็นเจ้า
อืม
และมันสู้อยู่ในเจ็ดสนาม
ค่ะ
สนามการค้าการลงทุนสนามเงินตรา
อืม
นะสนามเทคโนโลยีสนามข่าวสาร
ค่ะ
สนามวัฒนธรรมสนามอุดมการณ์ความเชื่อ
ค่ะ
แล้วก็กองทัพไอ้เจ็ดอย่างนี้มันรุมมาตุ้มเกิดขึ้นทุกวันมันเป็นสงครามที่ก่อรูปมาทุกวันทุกวัน
อืม ค่ะ
อะไรที่มันพอโดดเด่นมาหน่อยก็ยกขึ้นมาเช่นสงครามอยู่รัสเซียยูเครนอย่างเงี้ยแล้วก็โทษว่าเนี่ยสงครามรัสเซียยูเครนทำไมอาหารแพงทำไมน้ำมันแพงอะไรสารพัดเนี่ยเราก็มองได้แค่นั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยมันค่อยๆกินมาเรื่อยๆยกอย่างเรื่องน้ำมันเนี่ยนะ คุณคิดว่าที่มันน้ำมันแพงเพราะรัสเซียยูเครนอย่างนั้นอย่างเดียวเหรอ
อืม
มันไม่ใช่ มันมีการคว่ำบาตรอิหร่านเป็นผู้ผลิตน้ำมันอันดับ4ของโลก
ค่ะ
นะมันคว่ำบาตรเวเนซุเอลาเนี่ยผู้ผลิตน้ำมันอันดับ8ของโลก
อืม
และสุดท้ายมาคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันอันดับ2ของโลก
ค่ะ ค่ะ
อันดับ3ของโลก คุณดูนะ3ประเทศถูกคว่ำบาตรไปเนี่ยน้ำมันมันหายไปเท่าไหร่
อืม
แล้วใครเป็นต้นเหตุอ่ะแต่เรามองสงครามรัสเซียยูเครนเพราะเราไม่ได้มองภาพใหญ่ไง เราถูกกระแสการเฉพาะหน้าลากจูงให้ไปหาจุดใดจุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ลืมรากเหง้าของปัญหาทั้งหมด
อืม
บ้านเราก็เหมือนกัน
ค่ะ
วิกฤตเหล่านี้มันทับเข้ามาในบ้านเราเนี่ยแล้ว ซ้ำร้ายภายในของเราเองเนี่ยคุณจะเห็นว่าวิกฤตประชาธิปไตยเนี่ยมันลากยาวมาขนาดไหนแล้ว
อืม
วิกฤตประชาธิปไตยที่บอกวิกฤตความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยขนาดนี้
ค่ะ อืม
สุดท้ายแล้วก็มาวิกฤตปากท้องเนี่ยนะ
อืม
พอพูดวิกฤตปากท้องเราก็ดูตลาดหุ้นตลาดทุนตลาดทองคำคุณลงไปข้างล่างสิครับอะไรมันเกิดขึ้น
อืม
นะคนชนบทคนแก่นอนติดเตียงนี่นะ มันมีเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่มีเงินจะรักษาเพราะลูกๆเนี่ยนะรอเงินที่ลูกๆทำงานในโรงงาน โรงงานก็ลดค่าล่วงเวลาบางแห่งก็ปิด
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะวิกฤตตกงานเนี่ยมันไปถึงวิกฤตชนบท ครอบครัวแตกแยก โอ้มันสารพัดข้างล่างเลยนะเป็นวิกฤตพวกนี้มันเกิดขึ้นทุกวัน
ค่ะ
แต่เราไม่ได้มอง
อืม
เราถูกเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างลากจูงเราไปจุดใดจุดหนึ่ง
ค่ะ
นะแล้วเราก็ลืมปัญหาทั้งหมดของประเทศ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ไงวิกฤตเหล่านี้ มันต้องมีคนที่มีวิสัยทัศน์นั่งมองให้เห็นว่า ปัญหาหลักของชาติเราขณะนี้มันคืออะไร
อืม
ไอ้ที่คุณมานั่งเถียงไงคนนั้นเป็นนายกคนนี้เป็นนายกตกลงเพื่ออะไร
ค่ะค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาประเทศชาติไหมล่ะที่เราพูดนะ
อืม ใช่
เราอยากได้คนนั้นคนนี้เป็นนายกเนี่ย เราต้องการให้คนมาแก้ปัญหาประเทศชาติใช่ไหม ดังนั้นเมื่อเราต้องการให้คนมาแก้ปัญหาประเทศชาติเนี่ยถามว่าคนขึ้นมาเนี่ยใครก็ตามแต่เนี่ยมองออกไหมครับว่า ตอนนี้ ด้านหลักปัญหาหลักของประเทศชาติมันคืออะไร
ค่ะ
ปัญหานั้นเนี่ยเหตุมันมาจากไหน
อืม
เหตุนั้นจะแก้ยังไงมีแนวทางยังไงใครพูดบ้าง
อืมอืม
นะ เรามานั่งเถียงกันว่าใครจะเป็นนายกคนไม่เป็นนายกถามว่าเพื่อใครเพื่ออะไร
อืม
ทุกคนพูดเพื่อหน้าตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
พูดเพื่ออำนาจตัวเองเพื่ออำนาจของพวกพ้องตัวเอง เราเคยคิดไหมว่าปัญหาประเทศชาติคืออะไร บอกได้ไหม ปัญหาหลักของชาติอันนี้มันคืออะไร
อือฮึ
เหตุมาจากไหนคุณจะแก้อย่างไรบ้างบอกหน่อยสิ
อืม
และที่สำคัญนี่นะปัจจัยภายนอกเนี่ยมันมาเงียบๆมันมาลึกๆมันขึ้นข้างบนสุดยอดแล้วมันลงข้างล่างสุดยอดก็เรียกว่ามันเกาะรากเกาะยอดเลยแหละปัญหาข้างนอกเนี่ย
ค่ะ อืม
มันมาแบบที่คุณมองไม่เห็นน่ะ กว่ามันจะเห็นบางครั้งคุณจะเห็นไหมเกิดกรณีขึ้นมารัสเซียยูเครนเกิดกรณีลิเบียเกิดกรณีเวเนซุเอลา
อืม
กว่าที่คุณจะเห็นมันระเบิดแล้ว ไอ้ภัยจากข้างนอกนี่นะ
ค่ะ
มันดูอยู่ว่า ถ้า ร่างกายเราอ่อนแอ นะโรคมันแทรกทันทีเลย ตอนนี้ประเทศเรานะถ้าเปรียบเป็นร่างกายอ่อนแอมากครับ
อืม
อ่อนแอมากๆโรคภายในมันคุกคาม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะที่โรคภายในมันคุกคามเนี่ยโรคภายนอกมันก็จ้องอยู่
อือฮึ
เพราะในปัจจัยสองตัวเนี้ยเรามองเห็นหรือเปล่า
ค่ะ
คุณดูดิสถานการณ์โลกปัจจุบันเนี่ยสงครามรัสเซียยูเครนนี่นะมันก่อตัวล่วงหน้ามา10 ปี มันโยงตั้งแต่ปี 1941 และมาวิกฤตมา10 ปีสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของไต้หวันกับจีนก็เหมือนกัน มันก่อตัวมาเป็นรูปเป็นร่างมาตลอดเรามองไม่เห็นเราเห็นต่อเมื่อมันขึ้นมาแล้ว
อืม
อุปมาเหมือนมะเร็งอะครับ
อืมอืม
ระยะ 1ระยะ2ระยะ3มันมองไม่เห็นหรอก
ค่ะ
กว่าที่คุณจะเห็นระยะ4แล้ว มันเป็นอย่างนี้หมด
<chuckles> ค่ะ
พอระยะ4แล้วมันตายแล้วครับไม่มีทางแก้แล้ว
อืม
นี่คือประเด็น เราถูกลากจูงสังคมถูกลากจูงให้เบี่ยงไปทางใดทางหนึ่ง โดยไม่รู้ว่าภัยคุกคามมันอยู่ตรงไหน มันเป็นอย่างนี้ไปหมด นะ เป็นอย่างนี้ไปหมดเลย ไม่มีใครพูดถึงโครงสร้างของปัญหา ที่มันเป็นภัยคุกคามมาตลอด 20-30 ปีเนี่ย
ค่ะ
นะมันเป็นมะเร็ง ที่กำลังจะเข้าระยะ4อยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ครับครับ
แต่เรามองไม่เห็นไงเราจะมองว่าตอนนี้มันปวดหัวกินยาแก้ปวดตอนนี้มัน
<chuckles>
ตัวนี้เท้ามันชาก็หายาแก้ชามากินนะตอนนี้ถ่ายเป็นเลือดก็หายาดัดเส้นเลือดมากิน
ค่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่ามะเร็งมันกำลังกินน่ะ
อืม
ครับครับอาจารย์
เรา
อาจารย์ฮะคือเท่าที่ฟังอาจารย์เนี่ยอาจารย์กำลังบอกว่าคือณขณะนี้เนี่ยใครที่แตกแยกประเทศไหนที่แตกแยกเนี่ยมันจะถูกเข้าแทรกแซงได้แล้วมันเป็นสิ่งที่ คือไทยตอนนี้ห้ามแตกแยกใช่ไหมอาจารย์หรือยังไงอาจารย์ช่วยอธิบายตรงนี้ให้ผมฟังหน่อย
อืม
คือของไทยนี่นะ มันจะพูดแต่แยกไม่แต่แยกก็ตามแต่นะ
ค่ะ
มันเห็นอยู่ว่าเรามีปัญหาวิกฤตภายใน
อืม
นะและวิกฤตภายในนี้ไม่มีคนคิดจะแก้ ถูกไหม
ค่ะ
ไอ้คนที่มีอำนาจจะแก้มันก็ไม่แก้
<laughs>
ไอ้คนที่ไม่มีอำนาจจะแก้เนี่ยก็อยากจะแก้
อืม
นะมันเป็นวิกฤตความคิดแล้ว และวิกฤตความคิดนี่แหละครับที่มันนำไปสู่ความแตกแยกทางความคิดก่อน
ค่ะค่ะ
เมื่อแตกแยกทางความคิดก็นำไปสู่การแตกแยกการกระทำนะไปทุกจุดแล้วถ้าคุณมองดีๆนะ
อืม ค่ะ
จุดสูงสุด ของสังคมนี่อยู่ตรงไหน คุณไปดูเถอะจุดนั้นก็เปราะบางร้าวภายในแล้ว ลงมาถึงรากถ้าคุณดูต้นไม้นะ
ค่ะ
ยอดเนี่ยนะ ยอดเนี่ย กำลัง ยอดกำลังเสื่อมกำลังเฉา นะรากก็หลุดก็ร่วง นะรากก็หลุดก็ร่วง มันและต้นไม้อย่างนี้นะ ยอดเฉา รากร่วงรากเน่า ต้นไม้จะอยู่ได้ไหม
อ่าอ่า
แล้วเรามองเห็นไหมว่ารากที่กำลังหลุดกำลังเน่ามันคืออะไร ยอดที่กำลังเหี่ยวกำลังเฉานี่มันคืออะไร
ครับ
เราไม่ได้มองไงเราไม่ได้มองนะไอ้เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นโอกาส ให้ปัจจัยภายนอกเข้ามาแทรกไอ้ต้นไม้ต้นนี้โค่นได้แล้ว
อืม
อ่าอ่า
โค่นได้แล้วนะหรือไม่ก็ปลูกใหม่ได้แล้วปลูกใหม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
เข้าใจละ ครับครับ
มันจ้องอยู่แล้วไงแต่มันจ้องอยู่แล้วคุณจะเห็นว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในทั่วโลกเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้หมดแหละ
อือฮึ
คุณดูสิ เป็นอย่างนี้หมด
โอเค ครับครับผมฟังอาจารย์เนี่ยดูเหมือนว่าอาจารย์จะมองภาพชัดเลยเกี่ยวเรื่องว่าคือถ้าเกิดว่าแตกแยกปุ๊บเนี่ยเราจะถูกมหาอำนาจหรืออะไรเนี้ยมาแทรกแซงแทรกแซงเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็คือ หลักการของเขานั่นก็คือเขาจะฟันกันอะระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราแตกแยกปุ๊บเนี่ยเราก็จะถูกเป็นอีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็น ตัวที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ ปั่นป่วนทั่วโลกได้เอาว่ากันง่ายๆใช่ไหมอาจารย์
ครับเพราะว่าของเราเองนี่นะ
ฉะนั้นศาลที่มีมติออกมานะฮะมันหมายความว่าเป็นการผ่อนคลายใช่ไหมในการที่ให้คุณประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ให้เกิดม็อบถูกไหม
ถูกต้อง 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 เป็นการผ่อนคลาย ให้คนมีความคาดหวังว่า เราไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้มันมีช่องทางที่จะเปลี่ยนแปลง
โอเค
มันมีช่องทางจะดีขึ้นให้คนรู้สึกอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
ผมจึงเสนอไง
ครับ อืม
ว่าจริงๆเนี่ยการผ่อนคลายที่ดีสุดรีบเลือกตั้งไว
อืม
อ่า
ๆนะ
ค่ะ
รีบเลือกตั้งไวๆเลยให้คนไปสู้ในสนามเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
นะให้คนมีความหวังจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
เลือกตั้งแล้วมันจะหวังได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งก็แก้ไปทีละเปลาะ
อืม
แต่ว่าการเลือกตั้งไวๆเนี่ยมันเป็นการผ่อนคลายที่ดีที่สุด
อืม
โอเค
นะ
ค่ะค่ะ
สำหรับผมนะ
ครับครับ
ค่ะ
ผ่อนคลายที่ดีที่สุดแล้วก็ทำให้ต่างชาติมองว่า เรายังไปได้
อืม
เรายังยึดถือประชาธิปไตยรัฐสภาอยู่
ค่ะ
ถึงแม้ว่าประชาธิปไตยนั้นจะอยู่ภายใต้มือนายทุนก็ตามแต่
อือฮึ
นะแต่ยังมีดีกว่าทำให้คนมีความคาดหวังได้ว่า
ค่ะ
น่าจะพอไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่มองไปนั้นก็ตันไปหมด
อืม
ถูกไหม
อืม
มองไปก็ตันหมดเพราะฉะนั้น การที่ศาลตัดสินอย่างนี้นะทำให้คนมีความคาดหวัง มันน่าจะมีการเลือกตั้งเร็วขึ้นมั้ง
ค่ะ
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ฟันลงไปเลยเลือกตั้งวันนั้นวันนี้ภายในปีนี้อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปให้มันชัดเจนลงไปเลยอย่าไปยื้อมาก
อืม ค่ะ อืม
ยิ่งยื้อมากความตึงเครียดยิ่งมาก
<laughs>
ลูกโป่งกำลังบานเบ่งจะแตกอยู่แล้ว
ค่ะ
โอเคที่
ม็อบนี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ม็อบไม่ใช่สิ่งที่เราจะเห็นตรงนี้
ครับ
สิ่งที่อยู่เบื้องหลังม็อบต่างหากที่สำคัญกว่า
<laughs>
อ่าทีนี้ผม
นะ มือที่มองไม่เห็นมากกว่าครับที่เรา
ครับครับอาจารย์ครับเข้าใจครับอาจารย์ครับผมเหลือเวลาสั้นๆประมาณสัก1 ถึง 2 นาทีฮะผมอยากให้อาจารย์ให้มุมคิดหน่อยเพราะนักธุรกิจก็ดูเยอะ
ครับ
อืม
นักลงทุนก็ดูเยอะแบบนี้เนี่ยในมุมของนักธุรกิจนักลงทุนเนี่ยควรมีแนวคิดแบบไหนอย่างไรดีครับอาจารย์ครับ
คือภายใต้ภาวะเช่นนี้นะ เราต้องหันกลับมา พึ่งตัวเองให้มาก
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจนั่นหมายความว่าต้องให้ความสำคัญระหว่างตลาดภายในตลาดภายนอกเท่ากันอย่าไปปักหมุดการส่งออกการท่องเที่ยวอย่างเดียวมันจะไปไม่รอดเพราะโลกเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ประการที่สองถ้าเราปักหมุดสมดุลตรงนี้นะเราต้องให้ความสำคัญระหว่างธุรกิจและครัวเรือนเท่ากัน
อืม
ทุกวันนี้นะ แม้แต่ว่า ใครล่ะผู้นำรัฐบาลเองยังพูดด้วยว่าเราอยู่ได้ด้วยตลาดภายในขณะนี้
ค่ะ
ใช่ไหมตลาดภายในมันคือใครมันคือครัวเรือน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องยกระดับเศรษฐกิจครัวเรือนให้มันทัดเทียมกับเศรษฐกิจธุรกิจ
ค่ะ
ที่ผ่านมานั้นเราเอาธุรกิจเป็นตัวตั้งมองไม่เห็นครัวเรือนเลย
อืม
ทั้งที่ครัวเรือนเป็นตัวพยุงเศรษฐกิจอยู่ขณะนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริโภคของครัวเรือนเนี่ยนะรายได้ครัวเรือนเนี่ยมันเป็นตัวพยุงเศรษฐกิจอยู่ขณะนี้ เราจึงต้องปรับสมดุลให้ธุรกิจเศรษฐกิจธุรกิจกับเศรษฐกิจครัวเรือนพอๆกัน
ค่ะ
ใช่ไหมนั่นข้อที่สอง ข้อที่สามก็คือว่า เราต้องปรับสมดุลระหว่างการแข่งขันกับการแบ่งปันให้มากกว่านี้
ค่ะ
คุณท่องการแข่งขันแล้วคุณเอาตัวกระจิตกระจิตไปแข่งตัวใหญ่มันแข่งกันได้เหรอ
อืม
มันแข่งได้ที่ไหนเล่า เพราะต้องปรับสมดุล
อือฮึ ค่ะ
ว่าต้องจัดสรรให้ตลาดนี่นะมันอยู่กับตัวเล็กตัวน้อยมากขึ้น
ค่ะ
ให้เศรษฐกิจครัวเรือนเนี่ย มันได้รับการแบ่งปันมากขึ้นแบ่งปันตลาดแบ่งปันการผลิตแบ่งปันรายได้มากขึ้นเพื่ออะไรครับถ้าครัวเรือนได้รับการแบ่งปันรายได้มากขึ้นทั้งผ่านระบบตลาดนะผ่านระบบอาชีพต่างๆเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มันจะทำให้ครัวเรือนมีรายได้และการที่ครัวเรือนมีรายได้นี่แหละมันคือการสร้างตลาดภายในที่เข้มแข็ง นะ
เอาล่ะครับ
เราพึ่งภายนอกสัก50พึ่งภายในสัก 50แต่ถ้าอย่างนี้ได้เนี่ยเราจะไปรอดครับ
ครับครับ ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ
อืมค่ะ โอ้ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่